ฟังก์ชันตรงตัวที่หนึ่งเลยนะก็คือ เมื่อเราเข้ามานะก็จะเห็น อันนี้ครับ user แล้วก็วันใช้งานนะครับ เป็น ตัวที่เราซื้อแพ็กเกจกับทางระบบนะครับ สองเลยก็คือตัวเลือกบัญชี Line Official Account นะครับ ตรงนี้นะครับเราจะต้องตั้งนะครับ Line ของเรานะครับ ตั้ง Line ของเราให้เป็นระบบ แชทซะก่อนนะครับ จึงตัวโปรแกรมจึงจะสามารถดึง Line เราเข้ามาแบบนี้ได้นะครับ ที่การตั้งนะครับเข้าไปง่ายมากครับ คือเข้าไปตั้งครับ เข้าไปที่ตัวตั้งค่าครับ เข้าไปที่ ตั้งค่าการตอบกลับครับ ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นบอทนะครับ ถ้าเป็นบอทเนี่ย ฟังก์ชันจะไม่ถูกดึงเข้าไปในโปรแกรมนะครับ ต้องเปิด เป็นระบบแชทครับ โปรแกรมจึงสามารถดึงระบบ ตัว broadcast เชื่อมโยงใช้งานได้ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ ผู้รับนะครับสามารถ เลือกแท็กได้ครับ เลือกแท็กได้ กรณีที่ ไลน์ เราไม่ได้ทำแท็กไว้ก็จะไม่พบ โปรแกรมก็จะไม่พบครับ ถ้าเราทำไว้แบบนี้ครับ ก็จะเจอแท็กทั้งหมดนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ มาดูครับ ใช้โปรสิบวันครับ เราก็ แจ้งอัปเดตนะครับ ตรงนี้ก็คือ ผมก็เตรียมข้อมูลไว้ละ ก็คือตรงคอนเทนต์นะครับ ก็ไปเอาคอนเทนต์มาเลยที่เตรียมไว้มาครับ Copy Content ครับ หรือพิมพ์เอาก็ได้ครับนี่ครับ อันนี้แล้วกดเครื่องหมายบวกครับ นะครับ ตัวคอนเทนต์นะครับจะไปอยู่ในช่องเนื้อหาพร้อมที่จะส่งครับ แล้วก็มาดูไฟล์ครับ แล้วก็ก็ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็กด Open ครับ กดเพิ่มครับ ตัวไฟล์ก็อยู่ด้านนี้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นปุ่มปรับเลื่อนขึ้นลงสลับครับ ปุ่มสลับครับ อ่าตอนนี้ก็เอารูปภาพขึ้นก่อน อันนี้เอาติดขึ้นก่อนนะครับ สามารถสลับได้นะครับ กดลบได้ครับ กดลบนี้ครับ เปลี่ยนข้อความได้ ลบได้นะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ก็สามารถกด Start Broadcast ได้เลยนะครับ เริ่ม Start Broadcast ครับ โปรแกรมก็จะถามว่าคุณต้องการส่งข้อความรายการนี้ให้ลูกค้าหรือไม่ ก็กดตกลงครับ yes นะครับ ระบบก็จะส่งทั้งหมด สิบเก้า คนนะครับ ก็จะมีปุ่มหยุด pause กับ stop ขึ้นมานะครับ ผมกด pause ก็หยุดนะครับ ตอนนี้ระบบก็จะหยุดชั่วคราวนะ เพิ่งส่งได้ สิบ คน นะครับ ถ้าเกิดกดอีกทีนะครับ ก็จะเป็นต่อไปนะครับ ระบบก็จะส่งนะครับ ให้กับคนต่อไปนะครับ ที่เราแท็กไว้นะครับ ครับ เมื่อเสร็จแล้วโปรแกรมก็จะขึ้นมานะครับว่าเสร็จทั้งหมดก็กดโอเคนะครับ ระบบก็จะแจ้งรายงานผลนะครับ แจ้งแบบนี้ครับ มี ทั้งหมด สิบเก้า นะครับ ก็เป็นอันจัดการใช้งานโปรแกรมนะครับ